สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องฝรั่งน้อยสาวอุดรในเยอรมัน Channel กันแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ไม่ได้มานั่งหน้ากล้องแบบนี้นานแล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนยุ่งมากเลยนะคะ ทั้งงานบ้านงานตัวเอง งานประจำด้วยนะคะ ทุกคน งานเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าด้วยนะคะ เพราะว่าน้อง ปิดเทอมนะคะ ทุกคนค่ะ พอจะแบบมีเวลามาอัดคลิปมาทำอะไรหน่อยก็ มีอันจะทำนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ค่อยได้มานั่งหน้ากล้องแบบคุยกับเพื่อนๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีโอกาสค่ะ เพราะว่าคุณพ่อหยุดงานพาน้องออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลยมีโอกาสจะมานั่งเล่านั่งแชร์นะคะ ให้เพื่อนๆฟังวันนี้สิ่งหนึ่งที่สาวอุดรอยากจะมาแชร์สังคมของฝรั่งเยอรมันนั่นก็คือการจัดวันเกิดของเด็กนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ใช่ 100% ของเยอรมันนะคะ ก็จะแค่บางส่วนนะคะ ที่จะทำกิจกรรมวันเกิดหรือจัดงานวันเกิดให้ลูกนะคะ เลยจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าวันเกิดน้องกะปินั้น มีขั้นตอนการจัดงานวันเกิดยังไงนะคะ แล้วก็ลักษณะการจัดก็แตกต่างกันนะคะ เด็กเล็กๆกับเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยนะคะ ทุกคนคะวันนี้พันจะมาแชร์ก็คือการจัดวันเกิดของเด็กนะคะ คือน้องเอลลี่นะคะ น้องกะปิน้อยของเราก็8ขวบนั่นเองนะคะ ทุกคนคะอันดับแรกเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็มาคิดกันก่อนว่าโอเค วันเกิดลูกปีนี้เราจะทำยังไง เราจะจัดแบบไหนนะคะ พอเราได้ธีมได้แผนแล้วว่าจะทำยังไงนะคะ เราก็ไปหาซื้อการ์ดเชิญนะคะ ทุกคนค่ะ การ์ดเชิญมางานวันเกิดนั่นเองนะคะสำหรับพอแล้วพลก็สั่งมาทางเน็ตนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ได้มาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลวดลายของการ์ดก็จะมุ้งมิ้งนะคะ option เยอะแยะแตกต่างกันออกไปนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับเด็กๆนะคะ ก็จะดูน่าสนใจนะคะ แต่สำหรับพอแล้วลูกสาวพลเลือกมาแบบนี้นะคะ ลายสีรุ้งนะคะ ทุกคนคำว่า Einladung นะคะ Einladung Einladen นะคะ มันแปลว่าการเชิญนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ มีหน้าเดียวนะคะ สำหรับปีนี้น้องเลือกแบบนี้นะคะ เลือกแบบเป็นสีรุ้งนะคะ มีหน้าเดียวนะคะ ในนี้ก็จะมีรายละเอียดนะคะ ระบุให้เรากรอกนะคะว่ายังไงไปไหนแบบไหนวันที่เท่าไหร่นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วการจัดกิจกรรมวันเกิดของเด็กๆเนี่ยมันจะต่างกันนะคะ เด็กเล็กกับเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ คือการงานวันเกิดนั้นนะคะ ทุกคนค่ะ เกี่ยวกับปาร์ตี้นะคะ ก็จะมีพวกประมาณว่าถ้าเด็กเล็กๆที่ยังไม่รู้ภาษีภาษาเนาะก็จะแบบว่าเชิญคุณลุงคุณป้านะคะญาติพี่น้องนะคะ มาทานเค้กเป่าเค้กเล็กๆให้กับน้องนะคะ ที่บ้านนะคะ ทุกคนค่ะคุณลุงคุณป้าก็จะมีพวกของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้นะคะเจ้าของวันเกิดนะคะ ทุกคนค่ะหรือนะคะไปจัดนอกสถานที่ก็จะเป็นพวกร้านคาเฟ่นะคะคาเฟ่ร้านกาแฟนะคะ ร้านอาหารนะคะ โดยคุณพ่อคุณแม่ก็เชิญลุงป้านะอาญาติพี่น้องนะคะ มาทานข้าวนะคะ ก็เป่าเค้กอวยพรวันเกิดน้องนะคะ ในฐานะเด็กเล็กนะคะ ทุกคน แล้วถ้าเป็นเด็กที่โตขึ้นมาหน่อย พี่รู้ประสีภาษาว่างานวันเกิดมันคืออะไรนะคะปอนก็ขอยกตัวอย่างลูกสาวแล้วกันนะคะ อย่างงานจัดที่บ้านนะคะ เราก็เชิญเพื่อนๆมาที่บ้านนะคะ โดยระบุว่าฉันจัดงานที่บ้านนะคะ คุณแม่ก็เตรียมขนมเค้กนะคะ ที่เป็นออเดิร์ฟก่อนนะคะ แล้วก็ เตรียมของเล่นนะคะ ที่จะ entertain เด็กๆว่าในงานวันเกิดเนี่ยเราจะทำอะไรกันนะคะหนึ่งเลยเป็นวาดรูปนะคะทำกิจกรรมตัดเย็บปักถักร้อยอะไรต่างๆนานาที่มันทำขึ้นมาแล้วมันให้ความแบบน่าสนใจสำหรับเด็กๆนะคะ ที่จะไม่เบื่อนะคะ ช่วงเวลาการจัดก็จะประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนหน้าที่หลักก็คือจะต้อง entertain เด็กๆให้เขามีความสนุกในงานวันเกิดนะคะ อันดับแรกแล้วกินเค้กนะคะ ทุกคนเค้กเสร็จแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆกับเด็กๆนะคะ แล้วก็ตกค่ำมานิดนึงนะคะ เราก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็เตรียมอาหารเย็นนะคะ ให้เด็กๆไว้ได้ทานนะคะ ก็เป่าเค้กก่อนแล้วก็ทานอาหารเย็นนะคะ ทุกคนพอทานอาหารเย็นเสร็จก็เล่นกันเล็กๆน้อยๆก็คุณพ่อคุณแม่เขาก็มารับกลับบ้านแล้วก็ของที่เรา entertain เด็กๆนะคะ ที่เป็นพวกที่เขาทำมากับมือของเขาอะค่ะ แล้วก็ใส่ถุงสมนาคุณนั้นให้เขากลับบ้านไปนะคะ แล้ว อีกหนึ่งทางก็คือจัดนอกสถานที่นะคะ ก็คือจัดตาม ร้านอาหารนะคะ sport club ร้านคาเฟ่ โรงหนังนะคะทุกคนหรือเป็นศูนย์เครื่องเล่นนะคะ ในส่วนของการจัดนอกสถานที่นะค่าใช้จ่ายก็จะสูงหน่อยนะคะ แต่คือถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่เน้นความสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องวุ่นวายจัดของเตรียมของหรือไม่ต้องมานั่ง entertain เด็กๆ เพื่อนๆของลูกนะคะ ก็เลือกที่จะไปจัดนอกสถานที่ตามสถานที่ที่พรยกตัวอย่างแล้วก็ระบุมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับตัวพอแล้วปีนี้นะคะพอเลือกจัดนอกสถานที่เหมือนเดิมนะคะ ปีที่แล้วจัดที่ลานโบว์ลิ่งเนาะเราก็มีความรู้สึกว่ามันโอเคนะเราไม่เหนื่อยนะคะ ปีนี้พรจะเลือกจัดที่ sport club นะคะ ทุกคนค่ะหนึ่งเลยโอเคมันสะดวกสบายสำหรับเราค่ะทุกคนเพราะไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนะคะ เตรียมแค่เค้กที่เราแบบ ทำเป็นแบบเอ็กต้าให้ลูกแค่นั้นนะคะ ในส่วนของสถานที่นะคะแล้วก็ entertain เด็กๆ ดูแลความปลอดภัยของเด็กๆ มันเป็นหน้าที่ของ ศูนย์หรือสถานที่ที่เราเลือกที่จะจัดนั่นเองนะคะ ทุกคนถามว่าค่าใช้จ่ายมันก็สูงอยู่นะคะ แต่ก็คือ เราเน้นเอาความสะดวกสบายนะคะ ทุกคนเพราะว่าเด็กดูจะเยอะนะคะ นี่ก็คือ ตัวอย่างคร่าวๆที่ปอนอยากจะมาเล่ามาแชร์ ในการจัดงานวันเกิดของลูกฝรั่งให้ฟังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปอนจะพาทุกคนไปเขียนการ์ดเชิญนะคะ เพื่อนๆให้น้องกะปิกันนะคะ ทุกคนค่ะส่วนมากแล้วนะคะ งานวันเกิดนะคะของเด็กๆเนี่ยส่วนมากจะมีการ์ดเชิญกันนะคะ จะเชิญแบบนี้ค่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็เชิญกันเป็นอย่างเป็นทางการนะคะ ถ้ามีแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในงานจัดงานวันเกิดก็คือการ์ดเชิญนั่นเองนะคะ ทุกคน พอมันเขียนเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะใส่ซองนะคะ ใส่ซองนะคะ ซองใครซองมัน ก็จ่าหน้าซองนะคะ แล้วให้น้องเอาไปแจกเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ และถ้าน้องแจกไม่เป็น น้องกลัวว่า จะอ่านชื่อไม่ได้ อ่านชื่อไม่ถูก ก็กำกับลูกว่าให้เอาไว้ให้คุณครูนะคะ แล้วให้คุณครูแจกให้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ พอ เพื่อนๆเขาได้อันนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะไปให้คุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ของเขาอ่านดูว่ามันเป็นยังไงแบบไหนไปไหนนะคะ มันก็จะมีเบอร์ติดต่ออยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะตอบรับกลับมาว่าฉันเป็นพ่อแม่ของเด็กหญิงคนนี้นะ น้องตกลงจะไปงานวันเกิดนะคะ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคนจะพาทุกคนไปกรอกนะคะ ว่ามันมีเนื้อหารายละเอียดยังไงในการ์ดเชิญนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนค่ะ นี่เราก็กรอกกันเสร็จแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ข้างบนนี้นะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นชื่อนะคะ ของคนที่เราจะเชิญนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี้ หมายถึงว่าเชิญมางานอะไรนะคะ งานวันเกิดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ ในวันเกิดนะคะ สมมติวันที่ 1/01/2001 นะคะ คือวันเกิดวันที่เพื่อนๆจะมานะคะ แล้วก็ตรงนี้คือส่วนสำคัญเลยนะคะเวลามาแล้วก็เวลากลับนะคะ ทุกคนค่ะ ก็บ่าย 3 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ ส่วนมากเวลาที่จัดงานวันเกิดเด็กๆก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะหลังเลิกเรียนนะคะ แล้วก็ นี่กลับบ้านก็จะไม่ดึกเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนมากที่นิยมจัดกันก็บ่าย 3 ถึง 6 โมงเย็นนะคะ ที่ไหนนะคะ ที่โรงหนัง ถ้าโรงหนังมีบ้านเลขที่เราก็ใส่บ้านเลขที่ลงไปด้วย เพื่อความสะดวกและหาง่ายของคุณพ่อคุณแม่นะคะ อันนี้ก็คือ ขอความร่วมมือคุณพ่อคุณแม่แจ้งนะคะ ว่าใครจะมาภายในวันที่นี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ คือส่วนเติมเพิ่มเติมรายละเอียดขึ้นมาหน่อยก็คือ นี่นะกล่องของขวัญของฉันถ้าใครจะมากล่องของขวัญของฉันอยู่ที่ห้างนี้นะคะ บางคนก็ไม่ระบุนะคะ เพราะว่า ก็ตามใจว่าเพื่อนๆจะซื้ออะไรให้นะคะ ก็ถามว่า สมมุติน้องกะปิเนี่ยถูกเชิญ แล้วน้องกะปิก็ถามเพื่อนว่าเธออยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วน้องก็มาบอกคุณพ่อคุณแม่คุณแม่พาไปซื้อนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นชื่อคนที่เชิญหรือเจ้าของวันเกิดนั่นเองนะคะ คือน้องกะปินะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ ก็เป็นเบอร์โทรของคุณพ่อคุณแม่เจ้าของวันเกิดนะคะ เพื่อที่ พ่อแม่เพื่อนๆจะได้ติดต่อกลับมาว่าจะไปไม่ไปอะไรประมาณนี้นะคะ ข้างล่างก็เป็นแบบคำของคุณนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ คุณแม่กรอกเสร็จแล้วก็จะเอาใส่ซองนะคะ ให้น้องไปแจกเพื่อนๆที่โรงเรียนต่อไปก็เป็นหน้าที่ของน้องกะปิแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามา รับชมนะคะ เข้ามารับฟังนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่สังคมคนเยอรมันเขาทำกันนะคะ ทุกคนค่ะนี่แหละค่ะอันนี้เสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ